สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เมนูตอนแรกครับผม กับ ครัวเกษตรอินดี้ครับ เอาแบบ ง่ายๆครับผม
เห็นบ่
ต้มยำไก่ครับผมต้มยำไก่บ้าน
หมู่เสื่อนมิวสิกหมู่บัก
ต้มยำไก่บ้านครับเพื่อนๆมื้อนี้เมนูครัวเกษตรอินดี้ครับ
ย่ามาไป
เมนูบ้านๆครับมื้อนี้ครับ
โอ้ยเก่งมาก
ร้อยเอ็ดครับผมยังบ่ทันได้กลับเลยครับผมเล่นสงกรานต์ มื้อนี้กับเมนูตอนเย็นครับ ต้มยำไก่บ้านครับผมแซ่บๆเลยครับผมเมนูนี้ครับ
โอ้ย
ครับบรรยากาศหน้าวัดครับผม เมนูไก่บ้านครับผม ตอนครับ อันนี้เฮ็ดให้มันเป็นหยังก่อมันหอมมันติ
ต้นขนตัวเนาะ ขนหน่อยมันตัว
โอ้
คล้ายๆขนบัวนี่ล่ะ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
แม่นเยอะ
เอา
โอ้ย นี่ครับเมนูต้มยำไก่บ้านนะครับ ตั้งเรื่องเนี้ยออกเบิดกูสิได้เงี้ยไหนได้เงี้ยยามได้กูมาได้เงี้ยนี่ โอ้ยศูนย์ กูอยากแก้ จับเด็กก็แน่ก็ซื้อให้พะนะโอ้ยขาดใจตามเลยวะ ไก่กูไม่อยาก
มันโตมากเลย มันโตมาก มันแหลก ไม่ก่อนไงก็เลยตับ เอาแบบ
อีสานบ้านนา บ้านหนองแล้งสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับ เข่าตอนแรง
เปิดน้ำให้แม่นะ
ต้มยำไก่บ้านครับ เมนูนี่คำเลย ต้มยำไก่บ้านครับผม
หลังใส่เลยแต่มันจะไม่โดน แก่พอ ใส่ไม่ได้เหงาใส่กินใจมึงเลย
ใส่ไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมาชมกันตอน แล้วๆนะครับ บรรยากาศอาหารพื้นถิ่นของ ครัวเกษตรอินดี้ อยู่ทางร้อยเอ็ดครับผม เสียงแมงอีกะฮ้องดีดี กำลังมืดครับผม แม่ครัวหัวปลาครับของครัวเกษตรอินดี้ เสียงแมงอีพร้อม อยู่ทางร้อยเอ็ดนี่ครับผม บ้านเกิดของครัวเกษตรอินดี้ครับ
เองบ่ได้เป็นน้ำเมีย
บรรยากาศ
บอกอะไร
มืดๆครับผม เดี๋ยวไปชมตอน โอ้หอมคักครับ ตอนใส่ถ้วยแล้วครับผม เนี่ยครับ แซ่บๆเลย